สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่สู่คนเนาะครับ มื้อนี้กับผมนายสิทธิพัฒน์ เลาอุด ตัวแทนโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยชัยภูมิ มื้อนี้สิมาเว้าประวัติของท้าวเพี้ยเมืองแพน หรือพระนครศรีบริรักษ์ ไปรับชมรับฟังกันได้เลยเนาะครับ
ท้าวเพี้ยเมืองแพน นามเดิมชื่อท้าวศักดิ์ ท้าวเพี้ยเมืองแพนรับราชการที่อาณาจักรล้านช้างเวียงจันทน์ ที่เมืองโทรคมหงสถิต บ้านเพี้ยปู ท้าวเพี้ยเมืองแพนยังเป็นหลานปู่ของเจ้าแก้วบุฮมหรือเจ้าแก้วมงคล เจ้าเมืองธงศรีภูมิหรือสุวรรณภูมิคนแรก ต่อมาท้าวเพี้ยเมืองแพนได้อพยพผู้คนข้ามแม่น้ำของมาสร้างบ้านสีโลน แขวงเมืองสุวรรณภูมิ ต่อมาท้าวเพี้ยเมืองแพนได้พาคนมาสร้างบ้านเมืองเพีย อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่นในปัจจุบัน ต่อมาพุทธศักราช 2332 ท้าวเพี้ยเมืองแพนได้อพยพผู้คนประมาณ 330 คน มาตั้งบ้านบริเวณบึงบอนหรือบึงแก่นนครในปัจจุบัน และสร้างวัดขึ้นทั้งเบิดสี่วัดดังนี้ 1. วัดเหนือ ปัจจุบันนี้ก็คือวัดหนองแวง 2. วัดกลาง ปัจจุบันนี้ก็คือวัดกลาง 3. วัดใต้ ปัจจุบันนี้ก็คือวัดธาตุพระอารามหลวง ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของพระศรีสัตนาคนหุต พระลับ พระคู่เมืองขอนแก่น และ 4. วัดสุดท้าย วัดแขก ปัจจุบันนี้ก็คือวัดโพธิ์ ท้าวเพี้ยเมืองแพนมีลูกหลายคน เช่น นางคำแว่น ท้าวจาม ท้าวมุ้ง แต่จะเห็นที่สำคัญที่สุดก็หนีบ่พ้นคุณท้าวเสือหรือนางคำแว่น ผู้อยู่เบื้องหลังการสร้างเมืองขอนแก่น พระนครศรีบริรักษ์ได้ปรึกษากับนางคำแว่นว่าจะตั้งเป็นเมืองขึ้น ฝ่ายนางคำแว่นก็เห็นดีเห็นงามนำ เพราะเนื่องจากพระนครศรีบริรักษ์ได้ข่าวว่าเพี้ยเมืองแสนญาติพี่น้องเจ้าของ ได้ตั้งเมืองบริเวณหนองกองแก้ว เป็นเมืองชนบทวิบูลย์ขึ้น ฝ่ายเจ้าของก็เลยอยากเป็นเมืองคือเขา ก็เลยไปปรึกษากับลูก ฝ่ายลูกก็เห็นดีเห็นงามนำ ก็เลยจะทูลขอรัชกาลที่ 1 ให้ ส่วนฝ่ายพ่อนี่ก็ส่งใบบอกไปทางเมืองนครราชสีมา จะตั้งเป็นเมืองขอนแก่นขึ้น ปีพุทธศักราช 2340 ขอนแก่นได้ยกฐานะจากบ้านเป็นเมืองขอนแก่น พระนครศรีบริรักษ์ได้ปกครองเมืองมา 22 ปี และเสียชีวิตเมื่อพุทธศักราช 2362